สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เมย์มาทำธุระที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อันนี้ก็เป็นสถานที่พักนะคะ เข้ามาที่พักเนี่ยก็จะเจอกับน้องต้นนี้นะคะ สะดุดตามากๆเลย เพราะว่าเป็นสีม่วงสดใสสวยตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะคะ น้องก็คือ ช่อม่วงนะคะ หรือว่าพวงครามนะคะ ที่เรารู้จักกันค่ะ พวงครามเขาจะเป็นไม้เลื้อยนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นจริงๆลำต้นเขาไม่ใช่ต้นใหญ่ต้นนี้นะคะ ลำต้นเขาคือต้นเล็กต้นนี้นะคะ นี่ปลูกใกล้ๆกับต้นใหญ่นะคะ แล้วเขาก็ อาศัยต้นใหญ่เนี่ยประคองเขาขึ้นไปนะคะ ลักษณะดอกเขาจะมีสีม่วงอ่อนกับสีม่วงเข้มนะคะ สีม่วงอ่อนเนี่ยจะเป็นลีลีนะคะ กลีบลีลีค่ะ ส่วนสีม่วงเข้มจะเป็นกลีบกลมๆนะคะ ลักษณะก็จะเป็นช่อค่ะ เป็นพวงเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อแก่แล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีให้ดูนะคะ ที่เขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวหมดทั้งพวงนะคะ นี่ตอนนี้ก็แบบว่าน้องผึ้งกำลังมา ดูดเกสรนะคะ กำลังมาเอาน้ำหวานกันเพียบเลย ก็ใช้ปลูกใช้เป็นพืชที่ไว้ล่อแมลงล่อผึ้งก็ได้นะคะ นี่ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดพังม่วงจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็อันนี้ก็ที่บอกเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะคะว่าถ้าเขาแก่เนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวทั้งช่อและทั้งพวงเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จากสีม่วงนะคะก็จะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วถ้าแก่จัดๆเขาก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่อันนี้ยังอยู่ในช่วงที่เขาเป็นสีเขียวอยู่นะคะ วันนี้ที่ถ่ายวิดีโอมาให้ดูเนี่ยเพราะว่าเราว่าเป็นพืชที่สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดอกเนี่ยสีสันสดใสมากๆเลย แนะนำในการหามาปลูกไว้ค่ะ ประดับบ้านประดับสวนนะคะ ก็สวยมากๆเลยค่ะ